สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของเราจะมานำเสนอการใช้งานตัว Monitor System ของเรานะครับ อย่างแรกนะครับ เราจะในระบบเนี้ยเราจะ Monitor ตัวเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้เป็นหลักนะครับ ซึ่งในตัวเซิร์ฟเวอร์ 20.1.1.2 เนี่ย จะทำการติดตั้ง Node Exporter ไว้ครับ ซึ่งหลังจากที่เราติดตั้งแล้วเนี่ย เราสามารถตรวจสอบการทำงานของตัว Node Exporter ด้วยการพิมพ์ว่า status systemctl status แล้วก็ node exporter ครับ ถ้าหากมันขึ้นว่า active เนี่ยแปลว่าตัว node exporter ที่จะอ่าน ที่จะ export ในรายละเอียดของตัวเซิร์ฟเวอร์ตัวเนี้ยที่ให้เพื่อให้ Prometheus สามารถอ่านได้ครับ จากนั้นครับจะมาดูที่ Prometheus ครับ เป็นการตัว Prometheus เนี่ยจะทำการอ่าน metric ที่ได้จากเซิร์ฟเวอร์ครับ โดยเราสามารถตรวจสอบการทำงานของตัว Prometheus ได้การ systemctl status แล้วก็ Prometheus ถ้าขึ้น active ก็ทำงานปกติครับจากนั้นครับเราจะมาดูที่ Grafana ครับ ในตัวของ Grafana เนี่ย ให้เราตรวจสอบ ไม่ใช่ เราจะสั่งให้ตัว Grafana เนี่ยมาโดยการเข้าไปในที่ตัว Grafana ที่เราดาวน์โหลดไปแล้วใช่ไหมครับ เราจะแตกไฟล์ออกมา แล้วหลังจากที่เราแตกไฟล์มาเนี่ยก็จะมีตัวเป็น Grafana แล้วก็เวอร์ชันที่เราติดตั้งไว้ครับ ให้เรา cd เข้ามาใน /bin ครับ แล้วก็ ls ดู จะเห็นว่าจะมี 3 ไฟล์ คือ Grafana CLI แล้วก็ Server ให้เราทำการสั่งให้ Grafana Server เนี่ยทำงานครับ โดยการพิมพ์ว่า ./grafana server จากนั้นเข้าไปที่เบราว์เซอร์ครับ เมื่อเราเข้ามาที่เบราว์เซอร์แล้วเนี่ย ให้ search คำว่า localhost แล้วก็port 3000 ครับ ก็จะเห็นว่าเราจะมีหน้าแดชบอร์ดที่เราได้สร้างไว้ครับ ที่จะมอนิเตอร์ตัวเซิร์ฟเวอร์อยู่ครับผม โดยก็จะมีที่เราสร้างไว้ก็จะมีปริมาณการใช้ CPU การใช้พื้นที่ disk ปริมาณ bandwidth ทั้ง inbound แล้วก็ outbound ครับ แล้วก็ memory usage ครับ ก็การใช้ตัว memory ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ